สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับ ความตื่นเต้นที่รอคอยมานานเลยโอ้รู้แล้วใช่ไหมเอ่ยว่าคืออะไรคะ นี่เลยค่ะหลุยส์วิตตองใบนี้นะคะ รอมานานมาก รอมานานมากจริงๆค่ะ ไปดูกันเลยนะว่าข้างในจะมีอะไร เอาเราก็มาแกะเลย แกะกันเลยให้เห็นกันชัดๆเลย ว่ามีอะไร นี่เลยค่ะวู้เย้ นี่มาพร้อมกับ ตัวนี้ มาดูกันเลยค่ะ ว้าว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  ทาทานี่ค่ะยูฮู ได้มาแล้วได้มาครอบครองแล้วค่ะ นี่เลย Pochette Métis Accessory ค่ะ Multi Pochette ตัวนี้ นี่มาพร้อมกับสายสีเขียวกากี นะคะ สวยไหมเอ่ย ดูเลยใกล้ๆ แล้วก็กระเป๋าเล็ก นี่ค่ะ นี่อีกหนึ่งใบ ใบนี้นะคะ ก็มาเปิดดูให้นะ นี้นะคะไม่ทราบว่าจะเห็นไหมเอ่ย มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ อันนี้จะเป็น Made in France นะคะ นี่คือยา เอาให้ดูกันแบบหอมปากหอมคอก่อนนะคะ รอคอยมานานมากเลยค่ะ นานมากๆเลยนะคะ ปีกว่าแล้วไปเข้าที่ช็อปของหลุยที่เวียนนานะคะ ก็ ไม่เคยได้มาเลย เข้าไปดูเว็บไซต์ก็ไม่มีเหมือนกันค่ะนี่ สายของเรานะคะ เฮ้ย ติดไม่ได้ แบบว่าตื่นเต้นดีใจมากค่ะ ก็เลย <laughs> ไม่ค่อยได้ลงตัวเท่าไหร่นี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะดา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 ดีใจดีใจดีใจ ดีใจมาก มาดูใกล้ๆกันนะคะ ว่า ความงามของน้องสวยขนาดไหน ความงามของน้องจะสวยขนาดไหน นี่เลย มาดูกันนะคะ แบบลุยๆก็ได้เนาะ เอาแล้วค่ะ จบกันด้วยภาพสวยๆของกระเป๋าใบนี้นะคะ ที่ตั้งใจและรอมานานมากเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ รอบหน้าจะมาเปิด ให้ดูแล้วก็จะได้ว่าเอาใส่อะไรได้บ้างนะคะ ใน กระเป๋าใบนี้นะคะ ดีใจมากรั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 กรอมานานแล้วค่ะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย อ้ออย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มือใหม่อย่างนี้ ทำ YouTube เพื่อความสุขทางใจค่ะ เก๋ค่ะ Wannapa บ๊ายบาย ตามสไตล์เก๋เลยนะ บ๊ายบาย